ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยเขามาตรวจด้วยเรื่องแบบเป็นตุ่มพุพองทั่วตัวนะครับตอนนั้นทางโรงพยาบาลเราแพทย์แพทย์เวรก็ได้ตรวจ แล้วก็เนื่องจากว่ามีตำแหน่งลักษณะของแผลพุพองทั่วตัวเนี่ยเป็นค่อนข้างเยอะ แล้วก็แล้วก็ได้ส่งไปให้ทางที่คุณคุณหมอที่โรงพยาบาลพิจิตรได้ไปตรวจรักษานะครับตอนนั้นก็ได้ตรวจแล้วโดยสรุปเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเขาเรียกเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับทางด้านภาวะทางภูมิไวเกินแบบหนึ่งนะครับทำให้ทำให้มีอาการทางผิวหนัง นะครับก็ทางทางโรงพยาบาลพิจิตรเนี่ยได้ให้การรักษานะครับดูแลเรื่องแผลแล้วก็ให้ยาเรื่องของลดอาการพุพองของแผล นะครับแล้วเมื่อวานก็ได้ส่งกลับมารักษาต่อที่เราจะได้มาดูเรื่องแผลต่อให้เพราะว่าตอนนี้เด็กเนี่ยอาการดีขึ้นละแผลเริ่มตุ่มพุพองเนี่ยเริ่มยุบลงแล้วนะครับ ฉะนั้นประเด็นเรื่องของลักษณะของโรคเนี่ยอาการดีขึ้นนะครับประเด็นที่บอกว่าเกี่ยวกับตัวไอ้เบบี้คริสตัลเลยหรือเปล่าเท่าที่คุณหมอที่โรงพยาบาลพิจิตรพูดถึงเนี่ยดูในเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกันเพราะลักษณะของโรคเนี่ยเป็นโรคที่ เป็นโรคผิวหนังแบบหนึ่งอย่างที่บอกนะครับเกิดขึ้นมาเองนะครับคงไม่ได้เกี่ยวกับตัวที่เป็นเบบี้คริสตัลที่เป็นข่าวในส่วนตรงนั้นครับราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสามเองก็ได้ทางประสานกับ ทางแพทย์เฉพาะทางทางโรคผิวหนังนะครับทางของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับตอนนี้กำลังติดต่อประสานที่จะมาช่วย ตรวจ ยืนยันวินิจฉัยโรคนะครับเพื่อจะได้ให้การรักษาที่ ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะครับสำหรับเด็กรายนี้ต่อนะครับซึ่งก็ได้รับการประสานติดต่อแล้วนะครับเดี๋ยวคิดว่าวันนี้คงได้รับการมาตรวจยืนยันเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับก็คงเป็นความคืบหน้าของของผู้ป่วยรายนี้เพิ่มเติม โอเคนะครับ โอเคโอเค จะให้ไปไปดูชิ้นเนื้ออะไรใช่ไหมแต่มันยังไม่อยากไปทำ ดูก็คือถ้าเราได้ข้อได้รู้โรคชัดเจนจะได้วางแผนรักษาต่ออะไรยาวเลย แห้งหน่อยนิดหน่อย